สวัสดีค่ะ อยู่กับโดนัทนะคะ วันนี้กลับมาอยู่กันในเกมจีบอีกแล้ว วันนี้ก็ไม่ได้มาจีบพี่แป้งแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาอยู่ใน Five Nights at Freddy กัน ซึ่งตัวละครที่เราจะจีบในวันนี้ก็คือ Golden Freddy ค่ะ ความจริงมีหลายตัวละครให้จีบนะคะ แต่ว่าเราก็เลือกไปสุ่มไปมั่วๆ ไม่ไม่รู้ว่าจะเลือกจีบตัวไหนดีก็เลยเลือกจีบ Golden Freddy ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นภาพให้ว่าตัวไหน นี่ตัวนี้แหละ งั้นเราก็มาเริ่มเล่นกันเลย Let's go Aloha Hola สวัสดีค่ะ ตกลงจะภาษาไหน <laughs> อะไรคือการเถียงกับตัวเอง
Nope.
ครั้งนี้เป็นหมีอีกแล้ว ครั้งนี้ ครั้งที่แล้วก็เป็นหมีแค่ต่างสี ไปเล่นเตอะขี้เกียจพูด ก็เป็นข้อความจากคนที่สร้างนะคะ มาทำอะไรที่นี่เนี่ยตรู อ๋อ มาสมัครงาน แหมลืม <laughs> มีการลืมด้วยนะคะ ก๊อกก๊อกกำลังทำอะไรเหรอ คำถามกวน ถีบประตู เคาะประตู โปรยเสน่ห์ อะไรคือโปรยเสน่ห์ ถีบประตูว่าหนักนะ โปรยเสน่ห์นี่มันคืออะไร อ่ะ ลองถีบประตู bye bye พลาดแต่เริ่มเลยนะครับ <laughs> อ่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ อ่ะ เคาะประตู ฮัลโหล ยินดีต้อนรับครับ มาสมัครงานใช่หรือเปล่าครับ นี่นะคะ เป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งใน Five Nights at Freddy ตัวนี้ชื่อว่าบอนนี่นะคะ เหมือนจะเป็นกระต่ายนะ กระต่ายสีม่วง อืม สวัสดีเช่นกันค่ะ โค้ง ไปสมัครตรงไหนอะคะ เชิญที่ห้องผู้จัดการครับ ทางโน้นเลย จากนั้นบอนนี่ก็บอกทางคุณ จะไปห้องไหนดีจ๊ะ <laughs> มีให้เลือกอีกแล้วเหรอ จะเลือกถูกไหมเนี่ยฉัน ไม่รู้สิ ถ้าเลือกจากสีที่เราชอบในนี้ก็ งั้นห้องเขียวอะ สุ่มเอา เปิดมาปุ๊บชัดเลย กำลังจูบกันอยู่ คุณเลยนั่งดูจนฟิน โดนถีบ <laughs> What What มีมีคู่จิ้นที่เป็นอันนี้ด้วยเหรอ เฟรดดี้กับบอนนี่ <laughs> เราจะปล่อยให้เขานี้ต่อไป โดนถีบออกมาเลย เราไม่บอกกันนะว่าต้องไปประตูไหน จะรู้ไหมเนี่ย ถามจริง ต้องใช้วิธีซูมเอาก็จะเป็นแบบนี้ตลอด ลองห้องแดงอะ ฮะ แม้แม้เตรียมตัวกำลังจะโดนอุดปากขอบคุณที่แวะมาเลยเล่นครับ อีกแล้วเหรอ จะว่าไปลองโปรยเสน่ห์สิ อ๋อไม่ได้ไม่ได้โอเคโอเค คราวนี้ห้องน้ำเงินอ่า เจอสักทีกว่าจะถูก อ่า เราจะพากเป็นชื่อของตัวเองแล้วกัน สวัสดีค่ะ ฉันชื่อโดนัทมาสมัครงานค่ะ เอ๊ะ ไม่ใช่คุณเฟรดดี้นี่นา ครับ เฟรดดี้อยู่ที่ห้องครับ เชิญไปหาได้ครับ นี่นะคะ โกลเด้นเฟรดดี้คนนี้นะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ แอด <laughs> มีการใส่ sound effect เองด้วยนะ สวัสดีค่ะ คุณเฟรดดี้คือจะมาสมัครงานนะคะ สวัสดีครับ เชิญกรอกชื่อได้เลยครับ กรอกชื่อ นะ นี่ค่ะ ขอบคุณครับ เดาซิจะได้เป็นอะไร อะไรนะ ไอไอข้อบนกับข้อด้านล่างนี่มันก็ดีอยู่แล้วนะแต่ พนักงานขัดส้วมแสนสนุกนี่มันคืออะไรวะ
Nope.
เอ ถ้าให้ตอบแบบดีๆแล้วก็น่าจะเด็กเสิร์ฟแล้วมั้ง เอ้า ไม่ใช่ซะงั้น จะว่าไปถ้าใครรู้วิธีทำเกมแบบนี้ก็บอกกันได้นะคะ เราก็อยากลองทำดูเหมือนกัน แม่ครัวมันไม่น่าใช่มั้ง มันน่าจะให้ตอบแบบเกรียนๆแน่แหละ เอ้า ไม่ใช่ไม่ใช่ โอเค โอเค นึกว่าจะเล่น นึกว่าจะเล่นอะไรกันก็ไม่รู้ โอเค ต้องตอบอะไรเนี่ย ถามจริง เด็กเสิร์ฟก็ไม่ได้ พนักงานดูดซ่วมแสนสนุกก็ไม่ใช่ เอาจริงดิ แม่ครัว ไม่ใช่อีก อ๋อ ต้อง ต้องเป็นนักร้องเลย โอเค โอเค นักร้อง คุณได้เป็นนักร้อง กว่าจะเดาถูก ไม่ใช่เดานะ กดมาทุกอันละ เหนื่อยจริงๆ แอด เอ้าไง โกลเด้น โกลเด้นเข้ามาขณะที่คุณคุณกำลังคุยกับเฟรดดี้ อืม ทำอะไรอยู่ ก็คุยไปเรื่อยเปื่อยอะไร แล้วงานได้อะไรล่ะ นักร้องน่ะ เดาสิ เดาอะไรดี อืม เราจะถามทำมะเขือ โอเค นี่ขนาดเดาเล่นนะเนี่ย งั้นเหรอ งั้นฉันขอตัวก่อนนะ อืม แล้วคุณล่ะจะทำอะไรต่อ เฟรดดี้ลุกจากเก้าอี้แล้วช้อนคางคุณขึ้นมาใกล้ๆหน้า เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คุณรีบถอยเก้าอี้ออกห่าง ฮ่าฮ่าผมล้อเล่นนะครับ งะงั้นฉันขอตัวละค่ะ ครับ วันแรกคงไม่มีอะไรมากหรอกนะ ฮ่า คุณเดินออกมาหน้าร้าน ไปเดินรอบร้านดีกว่าแฮะ เสียงเปียโนดังออกมา เปียโนนี่นะ ไปดูดีกว่าแฮะว่าใครเล่นอยู่ นั่นคุณโกลเด้นนะ เล่นเพราะจัง เพลงจบพอดี ค่ะ คุณโกลเด้นเล่นเพราะจังเลยค่ะ ฮะ เอ่อ อรุณสวัสดิ์ อะ ค่ะ คือขอโทษนะคะที่แอบฟัง ไม่เป็นไร คือคุณโกลเด้นเล่นได้เพราะมาก ฉันเลยอยากฟังอีกนะคะ เอ่อ ขอบคุณ คือผมไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่หรอก ได้โปรดเล่นอีกสักเพลงเถอะค่ะขอร้อง แต่ผมอายนะ แต่ แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ ขอโทษนะครับ ทางฉันต่างหากที่ผิด ขอโทษนะคะ แต่ แต่ผมจะเล่นให้คุณฟังคนเดียวแล้วกันนะครับ เฮ้ จริงเหรอคะ ม้วนกลับทันที แสดงว่าอยากฟังมากเลยใช่ไหม ค่ะ ครับ ขอบคุณนะคะ โกลเด้นเริ่มเล่นเปียโน บางทีคุณเองก็เผลอแอบร้องตามบ้าง ซึ่งบางทีโกลเด้นก็แอบเงยมาดูบ้าง เพลงจบ ว้าว เพราะจังเลยค่ะ เคลิ้มกันเลยทีเดียว งะ งั้นเหรอครับ โกลเด้นแอบยิ้มและหน้าแดงนิดๆ ถ้าที่จริงคุณก็ร้องเพราะนะครับ คุณหน้าแดงเล็กน้อย งะ งั้นเหรอคะ ค่ะ คือว่าคุณช่วยสอนเปียโนให้หน่อยได้ไหมคะ คุณตะโกนออกไป โกลเด้นเงียบไปสักพัก ยาราไนกะ <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่ <laughs> อหย่างว่า อาเบะมาไงเนี่ย <laughs> ก็ ก็ได้ครับ ขอบคุณค่ะ พุ่งไปกอดโกลเด้น ฮะ เฮ้ โดนกอด ค่ะ ขอโทษค่ะ ลืมตัวไปหน่อย ปล่อยมือ ครับ หลายวันผ่านไปประมาณอาทิตย์หนึ่ง คุณยังปรับตัวไม่ค่อยได้ยกเว้นกับโกลเด้นที่คุณสามารถพูดได้เต็มคำว่า ส่วนโกลเด้นเองก็เริ่มพูดแบบเต็มๆคำกับคุณได้ง่ายขึ้น สวัสดีครับ พอจะปรับตัวได้หรือยัง ไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะ รู้สึกว่ามันยังไม่ชินเท่าไหร่ แต่คนที่นี่นิสัยดีมากๆเลยค่ะ งั้นเหรอครับ แต่ แต่พออยู่กับคุณโกลเด้นแล้วค่อยรู้สึกปกติหน่อยนะคะ รู้สึกชินขึ้นเยอะ งั้นเหรอครับ คือผมมีเรื่องจะมาบอกคะ ผมจะลาออก ทะ ทำไมล่ะคะ ช่วงนี้ร่างกายผมชักจะไม่ค่อยดี แต่ผมก็ยังกลับมาสอนคุณเล่นเปียโนได้เหมือนเดิมแหละครับ แต่อย่างนี้เราก็ได้เจอกันไม่ทั้งวันนี่นะ มา คุณกอดโกลเด้นจากด้านหลัง ทำอะไรนะครับ อย่าลืมมาสอนและมาหาบ้างล่ะ คุณร่ำไห้ ครับ ผมไม่ลืมหรอกครับ ผมสัญญา สัญญาแล้วนะ ครับ หลายวันผ่านไปคุณเริ่มสนิทกับทุกคนในร้านในฐานะเพื่อน และโกลเด้นก็ยังมาสอนคุณตามปกติ การมี intro พี่เอกนี่มันช่างเพิ่มสีสันให้กับเรื่องเลยทีเดียว intro พี่เอกมาไง เวลาห้าโมง ซึ่งก็คือเวลาเรียนของคุณที่จะเรียนเปียโนกับโกลเด้นนั่นเอง อาทิตย์ยามเย็นนี่สวยจังเลย ทำไมคุณโกลเด้นมาช้าจังนะ มาทำอะไรตรงนี้ครับ คุณโดนัท คือเห็นคุณโกลเด้นมาบ้างหรือเปล่าคะ โกลเด้นไม่สบายนะครับ เลยนอนอยู่บ้าน ทะ ทำไมเขาไม่บอกฉันล่ะคะว่าไม่สบาย ไม่ทราบครับ งั้นวันนี้ผมอนุญาตให้คุณกลับก่อนได้นะครับ ค่ะ ขอบคุณค่ะ รีบวิ่งออกนอกร้าน ติ้งนอง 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 ค่ะ ใครครับ <coughs> ค่ะ คือฉันเองค่ะ <coughs> งั้นเหรอครับ <coughs> พยายามทำเสียงที่แบบไอแล้วนะ <coughs> แต่ว่าทำไม่ค่อยได้ เชิญ <coughs> เข้ามาเลยครับ ถ้าที่จริงไม่จำเป็นต้องมาเปิดให้ก็ได้นะคะ พักจะดีกว่านะคะ <coughs> ไม่ ไม่เป็นไรหรอกครับ แค่ ทะ ทำไมฉันรู้สึกแปลกๆ รู้สึกเหมือนกำลังจะ ปึ๊บ คุณล้มลงตรงหน้าโกลเด้น คิดว่าเป็นอะไร <laughs> ไม่ใช่ โดนรัดคอไม่ใช่เหรอ นี่ฉันต้องเล่นใหม่หมดเลยใช่ไหม บอกฉันที โอเค ถึงฉากนี้ละ ถ้าไม่ใช่รัดคอก็แสดงว่าโดนวางยาสลบเลย ใครมา ใครมันมาวางยาสลบฉันเนี่ย
Nope.
ที่ไหนกัน นี่นี่ โดนัท พี่มาสมัครเป็นยามได้แล้วนะ ดีใจด้วยนะคะพี่ชาย พี่ไม้ ไม้ในร่างไร้ลมหายใจสลบอยู่เบื้องหน้าคุณ นั่นคือความทรงจำของคุณก่อนที่คุณจะมาสมัครงานนั่นเอง แล้วจู่ๆก็มีคนโผล่ออกมา พร้อมมีดที่เปื้อนเลือด น นายเป็นใคร ไม่ต้องสนแต่คืนนี้ฉันจะไปหา หมหมายความว่ายังไง คนนั้นก็คือ คือ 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 คือไผวะ <laughs> อันนี้ม่วง เออ ถูกจริงๆด้วย ฮะ คุณสะดุ้งตื่น บรรยากาศรอบข้างของคุณ คล้ายกับโรงพยาบาล ไม่ใช่คล้ายหรอก มันใช่เลย แล้วก็มีโกลเด้นนั่งอยู่ เป็นอะไรไหม ฉะฉันฝันร้าย หมหมอบอกว่าคุณโดนวางยาสลบ ตอนนั้นตกใจแทบแย่ <coughs> เลยรีบแบกมาโรงพยาบาลเนี่ย กลัวว่าจะเป็นอะไร ททำไมถึงช่วยฉันล่ะคะ ครอบครัวก็ไม่ใช่ <coughs> คงเป็นคนที่รักที่สุดละมั้ง ค่ะ คนที่รักที่สุด ใช่ครับ เพราะคุณคือคนที่ทำให้ผมมีความสุข คนที่ทำให้ผมรู้สึกไม่เหงา ฮะ เฮ้ เวลา ยี่สิบ นาฬิกาที่โรงพยาบาล ตีดตีด ฮะ ฮัลโหล อย่าอยู่ที่โรงพยาบาลนะ ฟเฟรด ปิ๊บ ใครนะคะ เฟรด โทรมาถามว่าทำไมไม่อยู่บ้านนะครับ ค่ะ เพลงเพราะเนาะ อะไร อะไรคือเพลง อ๋อ เปิดเพลงแล้ว เราไม่ได้เปิดอะ <laughs> ไม่กล้าเปิดอะกลัวลิขสิทธิ์ ลองเปิดหน่อยแล้วกัน เออ โอเค ไม่สงสัยละ บ๊ายบาย <laughs> โอเค โคตรไพเราะ <laughs> จ้า ก๊อกก๊อก จะ จะไปเปิด <coughs> แล้วครับ แค่ <coughs> นะนาย